สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อ่ะ ผมนันนะครับกับติ๊งต้อง Channel ช่องที่มีสาระ ไม่มี ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้นั่นลงไปแล้วผมวินนะ วันนี้ผมมาออกคลิปประมาณอ่า นั่นแหละ อย่างทุกคนทุกคนเห็นละผมมาออกคลิปประมาณนี้ แล้วก็ฝนแบบจะแบบตกๆแต่มันไม่ตกอ่ะ มีแต่ลมผ่านๆแบบเบาๆอ่าปวดหัวอยากนอนมากทุกคน ก็สำหรับใครนะครับ ที่มาขอเกมนะ ก็ จบโควิด จบโควิดเมื่อไหร่นะครับ เจอกัน ตอนนี้ครับก็จะมีอ่ะไอเนี่ยนะครับ เป็น หลายๆอย่างเลยนะครับ เออใช่ผมอ่านไม่เห็นไม่เห็นหน้าผมหรอก แต่ว่านะครับไอ้โทรศัพท์เครื่องเนี้ย ก็อย่างว่าแหละครับ ก็น่าจะมีปัญหา ไอ้โทรศัพท์ที่ผมถ่ายอยู่นี่แหละน่าจะมีปัญหา อันนี้ผมแค่มาเทสดูนะครับว่ามันจะลงได้หรือเปล่า ถ้ามันลงได้ ก็ลงได้แหละครับ ถ้าลงไม่ได้ก็คือลงไม่ได้ เออ ฉะนั้นโอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมแล้วกัน ไม่รู้จะ test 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 เกมได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอดูนะครับผม